มองดูเพื่อนโยนไปปีกซ้าย
ครับพี่น้อง
โพทองโยนลูกขึ้นไป
มาดูวอลเลย์บอลครับผมวอลเลย์บอลวันนี้วอลเลย์บอลที่พาพี่น้องมาดูวอลเลย์บอลครับผม
ลากลูกขึ้นไปโพทองโยนไปเพื่อนตรงกลาง
เซตที่สามครับผม
โพทองย้อนกลับมาให้เพื่อนเบอร์ยี่ห้า ยี่ห้าว่ายังไง มองดูเพื่อน หนองดุมสกัดลูกออกไปนะครับโพทองจะเป็นฝ่ายได้ทุ่ม โพทอง โยนไปเพื่อนในแดนของหนองดุมหนองดุมว่ายังไง สกัดลูกออกหลังไป นะครับเต็มตัวนะครับเต็มตัว นะครับยี่สิบเอ็ด ออกนะครับสิบเอ็ดเข้านะครับของหนองดุม นะครับออกมาพักก่อน ว่ายังไงหนองดุม โพทองยังไล่มานะครับ ศูนย์ประตูต่อสองเวลายังเหลือเยอะหนองดุมสาดขึ้นมา โพทองว่ายังไง ผู้รักษาประตูสกัดลูกไม่ได้ โยนกลับคืนมาโดยผู้รักษาประตูโพทองโพทองว่ายังไงโยนมาเพื่อนเห็นมองดูเพื่อน โพทองยังได้ลูกอยู่ โพทองโยนไปเพื่อน ออกหลังไปนะครับ โพทองว่ายังไงนะครับ หนองดุมสาดขึ้นมากลางสนาม โพทองสกัดลูกไม่ได้โพทองสกัดลูกขึ้นมา โพทองยังได้ลูกอยู่มองดูเพื่อน โยนไป ไม่ผ่าน โพทองได้ลูกอีกครั้งหนึ่งมองดูเพื่อนจิ้มไปปีกซ้าย ว่ายังไงโพทองหนองดุม เห็นท่าไม่ดีนะครับดันน้อยลูกออกหลังไป โพทองได้ลูกตั้งเตะจากหน้าประตูเป็นของตัวเอง หนองดุมโยนลูกขึ้นมาโพทองสกัดลูกไว้ สกัดลูกออกข้างไปนะครับโพทอง หนองดุมจะได้ลูกทุ่ม หนองดุมว่ายังไงโยนมาให้เพื่อน โพทองปล่อยให้ลูกออกหลังไป อากาศก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับก็ นะครับคู่ต่อไปนะครับก็เตรียมตัวเลยนะครับ นะครับเปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัว ยี่ห้าออกนะครับสี่หกแปดเข้า นะครับ ของโพทอง โพทองโยนไปเพื่อนว่ายังไงโพทองโพทองสกัดลูกขึ้นมากระชากลูกขึ้นไป กระชากไปแล้วกระชากไม่โยนไม่โยนไปหน้าประตูของโพทองของน้องดุมน้องดุมสกัดกลับขึ้นมา โพทอง
ช่วยกันลูกช่วยช่วย
ยังได้ลูกอยู่ ไม่ผ่านน้องดุม
ระวังลูกหยอด
อ่านะครับมีผู้ผู้เล่น ของ น้องดุมนะครับ น้ำแม่น้ำ ไหวไหม เล่นต่อครับไม่เป็นไร
ระวังหยอดเด้อหยอดหยอด
ตัวจุดสำคัญนะครับ ตัวจุดสำคัญทุกเครดิตเลยเออ น้องดุมสกัดลูกขึ้นมาให้เพื่อนโอ้ขอตบมือให้หน่อยครับกำลังใจนักกีฬา โอ้ต้องเอากลับขึ้นไป เริ่มกันใหม่จ้ะเริ่มกันใหม่
ระวังลูกหยอดเด้อลูกเด้อ พิมพ์พิมพ์
น้องดุมสกัดโยนขึ้นมาไม่ผ่านไม่ต้องสกัดลูกกลับไปอีกครั้งหนึ่ง โอ้ทองว่ายังไงมองดูเพื่อนขึ้นมาเพื่อนอีกซ้ายเบอร์ยี่สิบเจ็ดโพทองกระลากลูกไปแล้วลากไปแล้วลากไปแล้วลากยาวไปเลยยาวไป น้องดุมเห็นท่าไม่ดีสกัดออกข้างไป โพทองได้ทุ่ม เร็วจริงๆนะครับโพทอง โยนขึ้นไป ออกหลังประตูไปนะครับ ผมต้องการรายงานไปในทองสีก่อน โอ้โห ยิ้มเลย ผมมาเชียร์น้องดุมเนี่ยนักกีฬา นะครับหนองดุมได้ตั้งเตะนะครับ อ๋อ รายงาน เออไม่บ้านรายงานไม่บ้านแม่นไม่นาเขาอยากดูนะ เขาอยากดูฝนนี่อยากดูตรงไหนหรือเปล่า โยนขึ้นมา อ้าวบ้านสิงห์เอ้ย โอทองสกัดลูกไม่ได้ หนองดุมตุ้มลูกมาเพื่อนว่ายังไง
ทีมตั้ง
หนองดุม
แก้มแก้มยอด เอ้ยได้ละช่วยช่วยช่วยทีม ระวังเด้อลูกยอดเด้อ แก้มปิดเกมปิดเกม ทีมตั้ง เอ้ยเอ้ย
ชนะเลยใช่ไหม
ชนะแล้วค่ะ
ชนะกี่เซต
ทอง
สอง
สองสองต่อหนึ่งเซต
บ้าน
เขาเขาชนะเซตหนึ่งเอกชนะสอง
เออบ้านบ้านนะ
น้อง
ซ้าย
น้องดุมสอง บ้านสิงห์หนึ่ง
เออบ้านสิงห์หนึ่งหนองดุมสองบ้านหนองดุมใช่ไหมหนองดุม
ไปนะครับ
ไม่มีหนองดุมกับบ้านสิงห์ ครับผมครับคลิปนี้ก็จบไปแล้วครับผมสวัสดีครับผม บ้านหนองดุมสองบ้านสิงห์หนึ่งเซตครับผม